สวัสดีครับช่างแล็กนะครับ เจอกันมุมนี้อีกแล้วนะครับ เจอมุมนี้ทีไรยาวทุกทีเตรียมไว้เลยคลิปนี้ยาวแน่ๆนะครับ พอดีว่ามีประเด็นเข้ามาพอสมควรเลย วันสองวันเนี่ยมีคนสอบถามเข้ามาเยอะมากว่าช่างสรุปแล้วเราต่อแผงวัตต์เกินเนี่ยเครื่องจะพังไหมนะครับ คลิปนี้อีกแล้ว ผมว่าผมจะไม่อัดแล้วนะคลิปนี้อัดทีไรมันก็จะมีเสียงแตกเป็นสองฝั่งทุกทีเลย แต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาฟังเหตุผลของผมนะครับ คลิปนี้คนขายเครื่องเจ้าของแบรนด์อาจจะไม่ถูกใจ แต่ผมอยู่ฝั่งผู้ใช้งานนะครับ ก็คือว่ามีคนถามเข้ามาว่าเวลาเราซื้อเครื่องมาแล้วหรือจ้างช่างมาติดตั้ง เวลาเราติดตั้งไปตัวเลขวัตต์ของแผงเนี่ยเมื่อรวมกันแล้วมันเกินสเปคเครื่อง คนขายเครื่องก็บอกว่าห้ามต่อนะ ไม่งั้นเครื่องพัง ไม่งั้นประกันขาด ไอคนที่เจ้าของบ้านเนี่ยก็ว้าวุ่นสิบางทีซื้อแผงมาเยอะไว้แล้ว บางคนซื้อมา สิบสอง แผง บางคนซื้อมา สิบสี่ แผง อ่ะโทรมาปรึกษาผม สิบสี่ แผง ผมก็บอกว่าอ่ะก็แบ่งเป็นสอง string สินะครับสอง string ก็ต่อเข้าเครื่องไปเลยทีนี้อ่าปลายสายก็บอกว่าอ่ะสอง string รวมกันแล้ววัตต์มันเกินเครื่องอะครับ คนขายบอกว่าต่อไม่ได้ หัวจะปวดนะครับ ใช้เครื่องดียี่ด้วยนะครับ บอกว่าต่อสอง string ไม่ได้วัตต์เกิน เครื่องจะพัง คืออย่างนี้นะครับ ที่จริงบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้เครื่องดียี่ ห้า กิโลวัตต์โมเดลซัน ห้า เค เนี่ย พี วี รับได้ถึง หกพันห้าร้อย วัตต์นะอ่ามันเป็นเครื่อง ห้า เค ก็จริง ห้า กิโลวัตต์ก็จริง แต่ฝั่ง พี วี มันมันรับได้ถึง หกจุดห้า กิโลวัตต์ บางทีคนขายยังไม่รู้เลย บอกลูกค้าอ่าต่ออ่าเครื่อง ห้า เค ก็ต่อแผงแค่ ห้า เค สิ ต่อเกินนี้ไม่รับประกันต่อเกินนี้เครื่องพังที่จริงมันไม่ใช่นะครับ เครื่องระดับนี้คุณขายเครื่องระดับ สามหมื่น ปลาย สี่หมื่น ต้นๆเนี่ยเกือบ ห้าหมื่น แล้วซัน ห้า เค นะครับ ออกมาใหม่ๆ สี่หมื่น กว่าๆนะ คุณขายเครื่องระดับ สี่หมื่น กว่าๆคุณจะมาบอกว่าต่อแผงเกินนิดเดียวแล้วเครื่องจะพังไม่ใช่นะครับ ถ้าเอาจริงๆถ้าผมเป็นคนขายนะ ออกแบบเครื่องมาดีขนาดนี้ ตั้งระดับตั้งเลเวลเครื่องตัวเองไว้เป็นตลาดบนเป็นเครื่องเกรดดีขนาดนี้ แล้วจะมาอ่าแบบคิดตนิต่อแผงเกินก็ไม่ได้ เดี๋ยวพังนู่นนี่นั่น โอ้โห มันไม่ใช่แล้ว ถ้าผมเป็นคนขาย ผมจะขายผมผมก็จะโฆษณาไปเลยต่อแผงเท่าไหร่ต่อไปเลยต่อเท่าไหร่ก็ไม่พังนะครับโหลดใช้งานเท่าไหร่ มันก็ดึงพลังงานจากแผงไปเท่านั้นนะครับ ต่อให้คุณต่อมาเป็นร้อยกิโลวัตต์เข้าเครื่อง ห้า เค เนี่ย คุณใช้โหลด สาม เค มันก็ดึงแค่ สาม เค นะครับ ไม่เกี่ยวว่าคุณจะต่อแผงเข้ามาเยอะขนาดไหนนะ ขออนุญาตอ่าออกนอกทางไปแป๊บหนึ่งอธิบายสำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจว่าเอ๊ฟังมาแล้ว แล้วเราจะต่อแผงเกินไปทำไมล่ะ คือบางทีอย่างนี้นะครับ เราต่อแผงตรงตามสเปคก็จริง แต่ความจริงก็คือเมื่อเราต่อแผงตรงตามสเปคแล้วคำนวณตัวเลขแบบเป๊ะๆเลย ในตอนที่ทำงานจริงวัตต์มันไม่ได้อย่างที่เราต้องการนะครับ ต่อ ห้าพัน วัตต์เป๊ะๆเลย คำนวณแผงมาแล้ว ห้าพัน วัตต์เป๊ะๆ แต่วัตต์ทำงานจริงมันอยู่แค่ สาม กิโลวัตต์กว่าๆ สี่ กิโลวัตต์กว่าๆอย่างเงี้ยเห็นไหม มันไม่เต็มสเปคอ่าเราอยากได้เยอะกว่านี้สักหน่อยนึงบางวันนะครับแดดอาจจะมาแค่ช่วงเช้าช่วงสายอย่างเงี้ยตกเย็นฝนตกอย่างเงี้ยบางทีเราอยากได้พลังงานเยอะๆเพื่อที่จะชาร์จแบตให้ได้เยอะๆตอนเช้าบางทีต่อแผงตามสเปคไปเนี่ยทำงานแค่ สามสี่ พันวัตต์เห็นไหมมันไม่เต็มสเปคบางคนก็เลยอยากจะอัพแผงเพิ่มเข้าไปอีกสักหน่อยนึงให้มันทำงานได้เยอะกว่าเดิมสักหน่อยนึงในคุณภาพแสงเดียวกันเนี่ยคนที่ต่อแผงเยอะกว่าย่อมจะได้พลังงานเยอะกว่านั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้เป็นเหตุผลว่าทำไมบางคนถึงอยากจะต่อแผงให้มันเกินสเปคเครื่องนะเพราะว่าเราต่อตามตัวเลขตามจริงเนี่ยในตอนทำงานจริงมันไม่ถึงนะครับมันก็เลยต้องมีการ over spec นะโอเคกลับมาเข้าเรื่องเราทีนี้ในมุมมองของลูกค้านะ บางคนออยากจะเนี่ยมันมีแผงอยู่แล้วเนี่ยอยากจะต่อก็ต่อไม่ได้ก็มาห่วงว่าเครื่องจะพังนู่นนี่นั่นผมอธิบายไปหลายคลิปแล้วว่า เครื่องนะครับมันจะดึงพลังงานจากแผงเนี่ยไปใช้ตามโหลดและก็ตามภาระที่มีการชาร์จแบตพูดง่ายๆถ้าชาร์จแบตเต็มแล้วนะครับโหลดคุณใช้เท่าไหร่มันก็ดึงแผงไปเท่านั้นแหละต่อให้คุณต่อเข้าเป็นสิบกิโลวัตต์แต่ถ้าโหลดคุณใช้แค่พันวัตต์ฝั่งแผงก็ทำงานแค่พันวัตต์นะครับมันไม่ทำงานเกินนั้นแล้วโดยเฉพาะเครื่องตระกูลสูงๆพวกดียงดียี่โซลิดอะไรพวกเนี้ยที่เป็นเครื่องแพงๆอย่างเงี้ยจะมาบอกว่าแค่ต่อแผงเกินแล้วประกันขาดอย่างนี้โอ้โหมันไร้สาระมากถ้าผมเป็นคนขายนะผมจะชูโรงเต็มที่เลยคุณต่อไปเลยเต็มที่ไม่มีพังเพราะระบบ protection เราออกแบบมาดีอ่าผมจะขายอย่างนี้เลยนะเพราะฉะนั้นคนขายถ้าเจ้าไหนกล้าพูดอย่างนี้นะผมว่าลูกค้าเยอะนะไม่ใช่ว่าขายแล้วบอกว่าอุ้ยห้ามต่อแผงเกินนะคุณต่อแผงได้เท่านี้เพิ่มไม่ได้อีกแล้วแบบนี้มันมันผมว่านะคุณเอาของดีๆมาขายเนี่ยกลายเป็นไปจำกัดฟังก์ชันเขากลายเป็นว่าจากเครื่องคุณภาพดีๆมันก็เหมือนเครื่องตลาดทั่วไปถ้าไปจำกัดแค่นั้นถ้าเป็นเครื่องตลาดทั่วไปอย่างเช่นหมื่นกว่าบาทอย่างเงี้ย สิบจุดสองเค หมื่นแปด หมื่นเก้า อย่างเงี้ยอ่าต่อแผงเกินไม่ได้นะพังอ่ามันมันก็ยัง มันมันก็ยังพอสมเหตุสมผลก็คือว่าอ่าคุณภาพไม่ดีมากนักก็ห่วงว่าต่อเยอะก็จะใช้เยอะเครื่องจะพังเร็วอันนั้นก็พอเข้าใจได้นะถ้าเครื่องเกรดไม่สูงมากนักหมื่นกว่าบาทอย่างเงี้ยแต่ถ้าเครื่องระดับ สามสี่ หมื่นนะครับ แล้วไปบอกลูกค้าว่าต่อแผงเกินไม่ได้อย่างเงี้ยอันนี้อันนี้มันเป็นการ คล้ายๆว่าไม่มั่นใจในตัวสินค้าตัวเองมากกว่าถ้าผมเป็นคนขายผมให้ต่อเลยขออย่างเดียวนะครับโวลต์ไม่เกินนะ ดี ยี่สิบห้า เค เนี่ยผมให้ต่อไปเลย แปด เค ก็ไม่พัง สิบ เค ก็ไม่พังนะครับมันมีระบบตรวจสอบกระแส อย่างชัดเจนอยู่แล้วมีระบบ protection อย่างชัดเจนลายวงจรใหญ่ขนาดนั้นพอถ้าเกิดเครื่องช็อตจริงๆปุ๊บนะครับคุณมีฟิวส์มีเบรกเกอร์ป้องกัน พี วี ภายนอกแค่นั้นก็หมดปัญหานะครับต่อให้คุณต่อแผง Input ไป สิบ เค แต่เครื่องซัน ห้า เค มันก็ดึงเท่าที่ภาระโหลดที่มันใช้งานแค่นั้นเองนะครับไม่เกี่ยวว่าเราจะต่อไปเท่าไหร่มันอยู่ที่ว่าเราจะใช้เท่าไหร่มากกว่าเพราะฉะนั้นแล้วนะครับถ้าเอาในความเป็นจริงเนี่ยต่อแผงวัตต์เกินเครื่องไม่พังนะครับแต่ถ้าในมุมมองการรับประกันเนี่ยอันนี้อันนี้มันมันมันแล้วแต่ร้านว่าจะใจกว้างแค่ไหนว่าจะมั่นใจสินค้าตัวเองแค่ไหนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเจ้าของแบรนด์ด้วยนะครับว่าจะมั่นใจสินค้าตัวเองแค่ไหนผมเชื่อว่าตัวถ้าเป็นเจ้าของเครื่องดียี่นะเขาออกแบบมาขนาดเนี้ย เขาทดลองมาแล้วนะครับระบบตรวจสอบกระแสระบบจำกัดกระแสต่างๆมันมีมาให้อย่างชัดเจนต่อให้คุณ input มาเป็นพันวัตต์อ่าเป็นพันกิโลวัตต์นะถ้ากระแสมันไปถึงจุดที่เครื่องเขาตั้ง limit ไว้แล้วมันก็หยุดแค่นั้นมันไม่ดึงต่อไปมากกว่านั้นแล้วพูดง่ายๆถ้าเครื่องซัน ห้า เค เขากำหนดว่า พี วี รับได้ไม่เกิน หกจุดห้า กิโลวัตต์ต่อให้คุณต่อมาเป็น สิบ กิโลวัตต์แต่สูงสุดมันก็จะดึงแค่ไม่เกิน หกพันห้าร้อย วัตต์หรือดึงตามพลังงานที่เราใช้งานดึงตามโหลดที่เราใช้งาน ต่อมา สิบ เค แต่โหลดใช้งานพันวัตต์อย่างเงี้ยมันก็ดึงแค่กิโลวัตต์เดียวหรือว่าดึงแค่พันวัตต์เท่านั้นเองนะครับนะ เป็นปัญหากันเยอะมากผมเราไม่เข้าใจจริงๆนะคือแบบทำเครื่องมาอย่างดีระบบตรวจสอบกระแสมาอย่างดีมี limiter มาอย่างดีแล้วไปบอกว่าต่อแผงเกินแล้วมันจะพังเนี่ยจะกลัวอะไรกันนักกันหนานะครับระบบออกแบบมาดีอันนี้ผมไม่รวมผมขออนุญาตไม่พูดถึงเครื่องที่ โอ อี เอ็ม แบบแบบต่อๆกันมาทำมาขายราคาถูกๆอย่างเงี้ยอันนี้ผมไม่นับรวมนะผมนับรวมเครื่องที่มีแบรนด์ชัดเจนนะมีแบรนด์ชัดเจนมีการการันตีชัดเจนอย่างเช่นพวก ดียี่โซลิดอะไรอย่างเงี้ยอย่างแม็กสกายเองก็เหมือนกันนะครับ แม็กสกายเองเนี่ยผมก็มีโอกาสได้ติดต่อกับพี่ตีโดยตรงอย่างเงี้ยผมอยากจะแนะนำเลยว่า เครื่องออกแบบมาเนี่ยเรามีระบบ protection มันอยู่แล้วก็ไม่ต้องกลัวหรอกนะครับว่าลูกค้าต่อแผงเกินแล้วมันจะพังนะถ้าเป็นผมผมจะบอกเลยต่อแผงเกินได้อาจจะแบบเครื่อง ห้า เค อาจจะอาต่อได้ หก เค ได้นะลูกค้า หก หกจุดห้า เค ได้นะอย่างเงี้ย เผื่อแก็บให้ลูกค้าด้วยมันจะ ได้ไม่เป็นการบังคับลูกค้ามากจนเกินไปนะลูกค้าอึดอัดนะครับโทรมาปรึกษาผมหลายคนผมเกินมาแค่ สองสามร้อยวัตต์อย่างเงี้ยมันก็เกินสเปคแล้วก็ ก็กลัวว่ามันมันมันจะผิดเงื่อนไขการประกันซึ่งที่จริงเนี่ยเกินมาแค่นั้นมันไม่ได้มีผลอะไรกับเครื่องเลยนะครับมันเป็นเพียงแค่ว่า เขาเขาเรียกอะไรลู่ทางสำหรับการที่จะไม่เคลมประกันมากกว่า ถ้าผมเป็นเจ้าของแบรนด์เองผมมั่นใจในตัวสินถ้าถ้าสมมุติว่ามั่นใจในตัวสินค้าตัวเองนะผมคงจะไม่มาตีโพยตีพายกับลูกค้าที่ต่อแผงเกินแค่ สองถึงสามร้อย วัตต์ถ้ามันพังจริงๆนั่นหมายความว่าสินค้าคุณไม่ดีพอ ระบบ protection คุณไม่ดีพอต่อแผงเกินแค่ สองถึงสามร้อย วัตต์แล้วจะมาอ้างว่าพังเพราะต่อแผงเกินเนี่ย คุณต้องแก้ไขสินค้าตัวเองแล้วไม่ใช่ไปแก้ไขที่ตัวลูกค้านะครับมันขึ้นมันขึ้นอยู่กับคุณภาพของเครื่องด้วย ต่อแผงเกินแค่นี้คุณมีระบบตรวจสอบกระแสมันพังได้ยังไงมันควรที่จะไม่พังนะครับมันมีคล้ายๆว่าถ้าเปรียบเทียบเหมือนรถยนต์มันมี limit อยู่แล้วว่ารถคันนี้วิ่งได้ไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบต่อให้คุณจะกดคันเร่งจนมิดคุณก็วิ่งได้ไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยมันมี limit ไว้อยู่แล้วนะครับมันไม่เกี่ยวนะมันไม่เกี่ยวว่าคุณจะขับยังไงเหยียบยังไงก็แล้วแต่ ถ้า limit มันหนึ่งร้อยแปดสิบมันก็ไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบก็เหมือนกันเครื่องพวกนี้ limit เขามีอยู่แล้วเครื่อง ห้า เค limit ที่ หกพันห้าร้อย ต่อยังไงต่อให้ตายยังไงต่อมาหนึ่งร้อยกิโลวัตต์มันก็ทำงานแค่ หกพันห้าร้อย นะครับแล้วบางคนนะครับเวลา ไม่อยากจะพูดเลยแต่บางคนเวลาเครื่องพังมานะครับเห็นในกลุ่มหลายกลุ่มแล้วเวลาเครื่องพังมามีปัญหาเกี่ยวกับ พี วี อ่านั่นเห็นไหมต่อแผงเยอะเกินมันก็พังสิอืม ไม่ได้สืบเลยนะครับไม่ได้สืบเลยทำให้ผมนึกถึงโฆษณาตัวหนึ่งในสมัยเก่าที่บอกว่าอ่าน้ำมันแก๊สโซฮอล์นะครับรถชนกันก็โทษแก๊สโซฮอล์รถพังก็โทษแก๊สโซฮอล์ซึ่ง ไม่เกี่ยวอะไรกับแก๊สโซฮอล์เลยนี่คำนี้เลยนะครับไม่เกี่ยวกับการต่อแผงวัตต์เท่าไหร่เลยมันขึ้นอยู่กับคุณใช้งานนะครับ ไม่ว่าเครื่องถูกเครื่องแพงคุณต่อวัตต์มาเยอะแต่คุณใช้น้อยมันก็ทำงานแค่นั้นไม่เชื่อลองไปดูคุณไปดูเครื่องของตัวเองเลยนะตอนนี้ใครติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์อยู่ต่อแผงเท่าไหร่คุณไปดูเลยมันทำงานได้ตามที่คุณต่อไว้ไหมนะครับในตอนที่ชาร์จแบตเต็มเนี่ย วัตต์ของแผงจะถูกดึงมาเท่ากับโหลดที่ใช้งานนะครับต่อให้คุณต่อมาแปดกิโลวัตต์ถ้าโหลดใช้งานแค่พันวัตต์มันก็ดึงมาแค่พันวัตต์นะเพราะฉะนั้นแล้วนะมันพูดแล้วพูดอีกเรื่องนี้มันก็ยังเป็นประเด็นอยู่แต่ในเมื่อว่า บางร้าน ก็ยังคงทำเหมือนเดิมก็คืออ่า ประกันขาดถ้าต่อแผงเกินอย่างเงี้ย ถ้าผมเป็นลูกค้านะผมจะถามหลายๆร้านถ้าร้านไหนกล้าการันตีว่าอาจต่อแผงเกินได้นะอาจเกินได้นิดหน่อย ห้าพัน วัตต์อาจต่อ หกพัน วัตต์ได้นะอย่างเงี้ยผมจะซื้อร้านนั้นแต่ถ้าร้านไหน limit มาบอกว่าอ่าเครื่องอู สามสี่หมื่นห้ามต่อแผงเกินห้ามเพิ่มแผงโอ้โหถ้าร้านนี้ผมจะไม่ซื้อนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ฝากไปถึงร้านขายด้วยคุณขายสินค้าตัวแพงๆเนี่ยคุณให้เขาต่อไปเถอะมันไม่พังหรอกนะครับผมขายดียี่แม็กสกายเนี่ยผมขายให้ลูกค้าผมการันตีเองเลยนะครับลูกค้าต่อแผงเข้าเท่าไหร่คุณต่อไปเถอะผมผมรับผิดชอบเองนะครับนะผมรับผิดชอบตัวนี้เองคุณต่อไปเถอะผมขายดียี่แม็กสกายไป สี่ ห้า หก ตัว ลูกค้าต่อแผงเกินทั้งนั้นเลย หก เค บ้างเจ็ดกิโลวัตต์บ้างอย่างเงี้ยนะครับ นะ มันไม่พังนะครับเขามีระบบ protect เขาอยู่แล้วเขาออกแบบมากว่าจะออกมาขายได้ราคา สามสี่ หมื่นมันพังแล้วจะจะมากำหนดต่อแผงเกินไม่ได้นะโอ้โหมันมันเป็นการลด เขาเรียกอะไร ลดความสามารถของเครื่องไปโดยสิ้นเชิงนะออกแบบมาดีแต่ว่าไปจำกัดเขาไว้นะบางทีเราก็ขยายแก็บให้ลูกค้านิดนึงนะเครื่อง ห้า เค ก็ต่อ หก เค เจ็ด เค ได้ไม่พังเครื่อง สิบ เค เนี่ยตระกูลดียี่ถ้าเป็นตัว สิบ กิโลวัตต์ input ฝั่งแผงน่าจะได้สักประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง กิโลวัตต์เลยนะตามสเปคนะครับลองไปดูก็ได้นะผมพูดผิดยังไงต้องขออภัยแต่ประเด็นก็คือมันต่อเกินได้มันไม่พังหรอกนะครับนะ สำหรับลูกค้าที่ใช้เครื่อง ตระกูลดีๆอยู่แล้วดียี่โซลิดตลาดบนขึ้นไปนะครับคุณคุณต่อแผงเกินได้ไม่พังคุณไม่ต้องอ่าไปไปคิดมากอะไรขนาดนั้นนะ ถ้าถ้าสมมุติว่ากลัวว่ามันจะขาดเงื่อนไขการประกันจริงๆก็แอบเพิ่มแม่งไปเลยนะครับโรงงานบอกให้ต่อได้แค่สิบแผงอ่ะเพิ่มไปสักนิดสิบสองแผงให้มันได้พลังงานมาเยอะกว่าเดิมสักหน่อยนึงในช่วงหน้าฝนพลังงานมันมีน้อยคุณก็แอบเพิ่มไปเลยในตอนประกันถามจริงๆอ่ะคุณก็บอกว่าต่อตามสเปคเลยแค่นั้นแหละนะก็เอาแบบนั้นไปเลยในเมื่ออ่าทำเครื่องมาดีแต่ไปจำกัดลูกค้าดีนักนะผมพูดคลิปนี้ไปก็ไม่รู้ว่าจะเกิดดามงดราม่าอะไรไหมนะแต่ผมมองในมุมมองของลูกค้าผู้ใช้งานว่ามันอึดอัดเกินไปนะครับเพิ่มอีกนิดเดียวเนี่ยถ้าต่อจำนวนเท่านี้อ่ะมันได้ต่ำกว่าสเปคอ่ะอยากเพิ่มพอเพิ่มอีกนิดเดียวอ่ะเกินสเปคแล้วต้องมาคิดมากอย่างนี้มันไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าผมเป็นคนขายเองผมบอกต่อได้เลยโดยเฉพาะเครื่องตระกูลสูงๆดียี่โซลิดอย่างที่บอกอาจจะพูดกลับไปกลับมาซ้ำไปซ้ำมายังไงต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับเพราะว่าถามกันเข้ามาเยอะจริงๆในมุมมองผมที่เห็นวงจรมาแล้วพวกนี้เขาออกแบบมาดีมากนะครับเขามีระบบตรวจสอบกระแส สามสี่ ชั้นนะครับตรวจสอบแรงดันตรวจสอบกระแสวัตต์รวมมันไม่เกินอยู่แล้วเขามี limiter ของเขาอยู่แล้วการออกแบบมันเป็นขั้นพื้นฐานเลยที่ต้องมี limit นะครับไม่ว่าจะงานประกอบงานอะไรก็แล้วแต่มันมี limit ของเขาอยู่ใช้เกินมันก็ไม่พังนะครับไม่งั้นมันก็พังกันหมดแล้วไม่งั้นต่อการไฟฟ้าเข้าเนี่ยการไฟฟ้ามากี่กี่กิโลวัตต์ล่ะมันมันก็พังหมดสิถ้างั้นเครื่อง ห้า เค ต่อการไฟฟ้าเข้า สามสิบ เค มันก็พังหมดสิถ้างั้นนะไม่ใช่เขามีระบบของเขาอยู่นะครับอย่าอย่าไป จำกัดสิทธิ์ของลูกค้าขนาดนั้นต่อไปเหอะมันไม่พังหรอกแล้วถ้าใคร รู้ว่ามีที่ซ่อมนะ แล้วก็หวังพึ่งประกันไม่ได้อย่างเงี้ยประกันเวลาเครื่องพังมาก็รู้แล้วเขาหาช่องทางหาทางรอดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าไม่หวังพึ่งประกันคุณก็ต่อไปเหอะเครื่องไม่พังหรอกถ้าใช้ดียี่โซลิดขนาดนั้นเครื่องสูงขนาดนั้นถามว่าทำไมต้องต้องบอกว่าแค่โซลิดดียี่ทำไมยี่ห้ออื่นๆล่ะยี่ห้ออื่นๆก็ต่อได้ไม่พังนะครับแต่ประเด็นมันจะอยู่ที่ว่าถ้ายี่ห้ออื่นๆมันหลายเกรดมากเครื่องละหมื่นกว่าบาท สิบ เค อย่างนี้ก็มี คุณต่อไปต่อแผงเยอะๆมันก็ไม่พังก็จริงแต่คุณก็ต้อง limit ของตัวเองด้วยว่าเราต่อแผงมาเยอะเราก็ใช้น้อยๆอย่างเงี้ยนะครับ คือประเด็นมันมีอยู่ว่าต่อมาเท่าไหร่ มีเท่าไหร่มันไม่สำคัญกับใช้เท่าไหร่นะครับเครื่อง สิบจุดสอง เค คุณต่อแผงเข้ามา ยี่สิบ เค ยังไม่พังเลยถ้าคุณใช้แค่ สองถึงสาม กิโลวัตต์นะเพราะฉะนั้นแล้วมันขึ้นอยู่กับการใช้งานด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็หวังว่า จะได้คำตอบนะครับเพื่อนๆสมาชิก เอฟ ซี มีความคิดเห็นยังไงกับคลิปนี้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปด้วยก็ได้นะครับเผื่อผมอาจจะมองข้ามประเด็นนู่นนี่นั่นยังไงหรืออาจจะสงสัยว่าอ่าแล้วอย่างนั้นล่ะแล้วอย่างนี้ล่ะสงสัยจุดไหนก็คอมเมนต์สอบถามพูดคุยกันไว้ใต้คลิปคนอื่นที่เข้ามาเห็นคอมเมนต์สามารถตอบแทนผมเลยก็ได้ผมอาจจะไม่มีเวลาตอบทุกคอมเมนต์แต่ผมอ่านทุกคอมเมนต์เลยสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับอย่างที่บอกคลิปนี้ยาวจริงๆมีคนโทรเข้ามาสามสายเลยวันนี้เรื่องนี้เรื่องเดียวเลยต่อแผงเกินได้ไหมเกินมานิดเดียวเองขาดประกันซะแล้วอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะครับโอเคคลิปนี้ก็หวังว่าทุกคนนะครับจะ มีความรู้บ้างไม่มากก็น้อยสำหรับ คนที่รับชมจนถึงจุดนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ